ครับสวัสดีครับช่องตาหลวยพาเพลินครับ มื้อนี้ก็มาอยู่น้ำ แม่ค้าส้มตำนะครับที่สวยที่สุดนักดีครับน้องใบเตยนะครับ แม่ค้าส้มตำจำเป็นนะช่วงนี้ก็ต้องมาช่วยกันตำก่อนนะครับทำมาหากินก่อนนะ เดี๋ยวมีจังหวะเสียงเพลงเขาจะโยกไปด้วยตำไปด้วย สุดยอดนะครับเนี่ย หุ่นดีสาวสวยจากนาบอนนะครับ ฟังหนองคายอำเภอสังคมบ้านนาบอนนี่แต่คนงามๆครับอยู่นี่ ครับขยันขันแข็งพูดจาไพเราะนะครับ ก่อนที่จะ มาติดตามแม่ค้าส้มตำนะครับ ก็ขอดูบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ ตำอะไรครับนี่แม่ค้าส้มตำน้องใบเตยตำปูปลาร้านะครับนี่เลยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นตำซั่ว บรรยากาศมันๆขอแม่ค้าโยกหน่อยนิดนึง ชดเอา เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอทำงานก่อน ขอทำงานก่อนนะครับ ก็ขอดูบรรยากาศ รอบๆร้านก่อนนะครับ ครับ เอา ครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นๆอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับเริ่มเย็นสบายแล้วนะครับลูกค้าก็เริ่มที่จะเข้ามานะครับอีกสักพักหนึ่ง ตรงนี้จะแน่นนะครับเต็มหมดนะครับ <laughs> เนาะ เจ๊ป้อมสวัสดีครับตู้ถังสวัสดีครับสวัสดีครับ มือ ฝ่าไฟบินเอาไหมเอานี่อะไรครับเนี่ย
ตับเนื้อย่าง
ตับเนื้อย่างตับหมูย่าง มีเนื้อย่างมีปลาเผา เนื้อย่างก็สุกแล้วครับเอาไป นี่แหละคือบรรยากาศของหนองคายจิ้มจุ่มเนื้อย่างเกาหลีนะครับพิกัดอยู่ที่เอกมัยปากซอย23นะครับ สวัสดีครับป๋าเลยครับสวัสดีครับ นี่คือกุ๊กใหญ่กุ๊กใหญ่ สั่งมาจากนาบอนอำเภอสังคมครับ ครับ ก็แสดงความยินดีกับป๋าเลยด้วยนะครับมาภรรยากำลังตั้งท้อง ได้ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ได้ข่าวแว่วๆว่าได้ลูกชายนะครับ ครับ สวัสดีครับป๋าพงษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับ ป๋าถังปัดดีไปแล้วนะครับ มาเกาะติดแม่ค้าส้มตำกันอีกทีหนึ่ง ตำอะไรครับ
ตำมะม่วงค่ะ
นี่แหละครับ ดูก่อนว่า ตำมะม่วงต้องใส่อะไรบ้าง โอ้ยต้อง เนี่ยแหละครับ สับสับสับ ครับ มาดูแม่ค้ายำ ป้าเปรม อันนี้หมูมะนาวโต๊ะไหนโต๊ะไหน โต๊ะเจ็ดโต๊ะเจ็ดโอ้ยหก เอาถาดมาถ้าเยอะอย่างเงี้ยไส้ไปไหนไส้ไปไหน31
ทำด้วยเลยเนี่ยไอ้เตย
ตุ๊ด เนื้อย่างตัวเจ็ดเอาน้ำจิ้มไปด้วย บรรยากาศรอบในนะครับเริ่มจะเข้ามาแล้วนะครับลูกค้าเริ่ม จะเยอะแล้วนะครับ จะเยอะแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับสวัสดีคุณนายก่อน สวัสดีครับนี่แหละครับนี่แหละครับ หม่อมปลาก็อยู่นี่นะครับ <laughs> หมอปลา <laughs> โอ้นี่ครับ อันนี้คือโอ้ยคุณสมชายครับลูกค้าประจำ มาวิ่งอาหารให้ลูกค้าอยู่ตลอดนะครับ
สั่งเพิ่มไม่เป็นไรเขียนทั้งใส่ถุงเดี๋ยวจะใส่ให้ นะ ถ้าสั่งเพิ่มนะไม่เป็นไรไม่ต้องบอกเด้อดาวเด้อ บอกแต่นู่นมาเดี๋ยวเขาไปให้ ใส่เนื้อย่างด้วยนะ
ครับเริ่มจะวุ่นวายแล้วนะครับสำหรับร้านหนองคายนะครับ โต๊ะเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับ เวลาผ่านไป10 นาทีนะครับเต็มหมดแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือนี่นะครับยังไม่ได้ตั้งโต๊ะนะครับ เพราะเวลามันน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เต็มแล้วนะครับด้านในก็ ข้างในว่างอยู่นะครับข้างในมีโต๊ะ2โต๊ะนะครับ เริ่มจะวุ่นวายนะครับ ผมก็เวลามันน้อยนะครับขอเวลาสักนิดหนึ่ง มาทำให้แฟนคลับของตาหลวยพาเพลินได้ติดตามเพจร้านหนองคายจิ้มจุ่มเนื้อย่างเกาหลีนะครับ เริ่มจะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วนะครับ ครับ มาผม จะได้มาลุยต่อนะครับ มีอะไรบ้างแม่ค้าส้มตำอะไรครับ สั่งอาหารไลน์แมนนะครับมาข้างในเลยครับเดินเข้ามาข้างในเดินเข้ามานี่เลย มาสั่งที่หน้ากระจกนะครับ ก็จะมีปัญหาช้านิดนึงนะครับช่วงนี้มันแอปมันเยอะนะครับไม่ว่ากระเป๋าปุงเป๋าตัง หน้ากระจกนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นึงรอให้ข้างในมันว่างก่อน มาดูแม่ค้าส้มตำคนสวยนะครับมากำลังจะตำถาดนะครับ นี่ ตรงนี้คือส่วนประกอบของตำถาดมีอะไรบ้างนะครับ แฟนตาหลวยพาเพลินก็ดูเอาเองนะครับ ว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่แหละครับ นี่คือตำถาดของร้านหนองคายนะครับ โดย ฝีมือการตำของน้องใบเตยนะครับ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นอยู่นะตอนนี้ <laughs> ยังไม่มีอารมณ์ที่จะมายิ้มให้ ครับครับ แม่ค้าอารมณ์ดีนะครับส้มตำก็อร่อยไปด้วย ตำไม่หยุดนะครับ นี่ยังเหลือ ลำดับต้องที่ยังค้างอยู่นะครับ ยังไม่ได้ตำไปไหนครับ
30/1
30/1
เค2ครับ
เดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าก่อนนะครับตำถาด 30/1 นะครับ สักครู่สักครู่ สวัสดีครับคุณฟ้าลุง ตำถาดครับ สวัสดีครับ <laughs> ลงช่องจังหน่อย <laughs> บอครับติดตามได้ด้วยช่องตาหลวยพาเพลินเพจหนองคายนี่แหละครับขอบคุณในหลายติดตามครับ ครับผม
ได้ครับ
คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับแฟนของตาหลวยพาเพลินครับ
ผู้จัดการร้านติดต่อเคาน์เตอร์ครับ
ประกาศแล้วนะครับผู้จัดการร้านนะครับติดต่อเคาน์เตอร์ด้วยครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับสำหรับผู้จัดการร้าน เอาขอลาไปก่อนนะครับ แม่ค้า ลาให้หน่อย หันหน้ามาลาให้หน่อยบ๊ายบาย
ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ตาหลวยพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับแม่ค้าส้มตำอยากกินส้มตำก็มาที่ร้านเลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ป้าใส่กล่องนะครับ